เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง ผู้พันจอมขมังเวท ตอน สางมนทิลาศณตึกสำนักงานกองประกวดนางงามแห่งหนึ่ง เกิดคดีสะเทือนขวัญ เจ้าหน้าที่กองประกวด3 คนถูกฆาตกรรมอย่างเหี้ยมโหด สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ ศพของผู้ตายจะแห้งกรังไม่มีเลือดหรือความชื้นหลงเหลืออยู่เลย ตำรวจจนปัญญาไม่สามารถสืบหาผู้กระทำความผิดได้ ผีดิบ มันต้องเป็นผีดิบแน่ๆเลยอะ
แวมไพร์จะต้องมีใครสักคนในกองประกวดเราที่เป็นแวมไพร์ดูดเลือดแน่ๆ
แวมไพร์มันเป็นผีฝรั่ง มันไม่มาบ้านเราหรอก
ก็ไม่แน่นะเว้ย หรือว่าจะเป็นกระหัง หรือผีกองกอย
ผีดิบ
กระหัง
เจ้าหน้าที่กองประกวดและเหล่านางงามต่างอกสั่นขวัญแขวน วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ท้ายที่สุด บอสทวัฒน์ประธานกองประกวด จึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง พรุ่งนี้ฉันจะนิมนต์พระที่วัดมาทำบุญขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป ขอให้ทุกคนมาพร้อมกันด้วย มาดามซูซี่ เธอก็ต้องมานะ เพคะบอส ซูซี่ไม่พลาดเรื่องบุญหรอกค่ะ รุ่งเช้า ทุกคนร่วมกันทำบุญณอาคารชั้นล่างกองประกวด พอคณะสงฆ์สวดมนต์ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว บอสทวัฒน์ก็นิมนต์หลวงพี่มหาสมพรผู้เป็นประธานสงฆ์ประพรมน้ำพุทธมนต์เจ้าหน้าที่และผู้เข้าประกวด พร้อมทั้งขึ้นลิฟต์เพื่อประพรมพุทธมนต์ให้กับตึกทุกชั้น
เขาว่าหลวงพี่มหาท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ดาราดังๆบูชาสาริกาลิ้นทองของท่านแทบทุกคนเลยอะ
ใช่ ได้ข่าวว่าขนาดพี่โตโร่นะ ยังขอเศษผ้าสบงท่านพกติดตัวตอนเกาะห่วงยางว่ายน้ำข้ามโขงด้วยอ่ะคณะประพรมน้ำมนต์พากันมาถึงชั้น5ชั้นที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรม3 ศพไปเมื่อไม่กี่วัน หลวงพี่ครับยังมีวิญญาณอยู่ในชั้นนี้ไหมครับ ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆครับ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคน แค่อาตมามาถึงตึกเมื่อตอนเช้า อาตมาก็กำหนดจิตขับไล่สิ่งอัปมงคลและวิญญาณที่ชั่วร้าย ไปจากตึกนี้หมดแล้ว สาธุ
เชื่อหรือยัง หลวงพี่นี่สุดจริงๆคณะประพรมน้ำมนต์เดินกันมาถึงหน้าห้องที่เกิดเหตุ หลวงพี่มหาสมพรเดินเข้าไปในห้อง โดยมีบอสทวัฒน์ถือขันน้ำมนต์อยู่ข้างๆ หลวงพี่หลับตา แล้วยื่นนิ้วชี้เขียนยันบนอากาศ
ราหูผลักพญายักษ์เทมเหสวนไล่ล่า นาคามุดดินหนี กาลีไม่อาจอยู่
ทันใดนั้น
เสียงอะไรอ่ะ
ด้านในห้องก็มีเสียงกรีดร้องอันโหยหวนดังขึ้น พร้อมทั้งปรากฏร่างของหญิงสาวห้อยหัวลงมาจากเพดาน หน้าตาของเธอเน่าเฟะ แลบลิ้นยาว จนแทบจะชนจมูกของหลวงพี่มหาสมพร
เย็ดเค
ร้องเสร็จหลวงพี่คว้าขันน้ำมนต์จากบอสทวัฒน์โยนใส่ผีแล้วหันหลังวิ่ง
ผีหลอกช่วยด้วย
ความโกลาหลได้เกิดขึ้น
ผีหลอกช่วยด้วย
ทุกคนพยายามลงจากชั้นนี้
ผี มาแล้ว
บอสทวัฒน์ตกใจหมดสติอยู่ตรงนั้น มาดามซูซี่ แบกบอสทวัฒน์วิ่งลงทางหนีไฟ3 วันผ่านไป บอสทวัฒน์มาที่ตึกสำนักงานพร้อมกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง บรรยากาศที่สำนักงานวังเวง ไม่มีใครกล้ามาทำงาน
ซูซี่กลัวจะตาย บอสตามซูซี่มาทำไม
เธอเป็นผู้บริหารเหมือนกันจะมาทิ้งกันได้ไง กองประกวดนี้ใช้เงินเป็นพันๆล้าน จะยอมให้อีผีหน้าไหนมาทำลายไม่ได้ ผู้พันจะไล่ผีเลยไหมครับ ผมไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าแล้วครับ ท่านนายพลสั่งให้เดินทางเข้ากรุงเทพแบบเร่งด่วน ผมก็รีบให้ลูกน้องมาส่งที่บขส. พอถึงหมอชิด บอสก็พาผมมาที่นี่เลย ชายกลางคนคนนี้ชื่อว่าอาคม เป็นทหารยศนายพันประจำการอยู่ชายแดนแถบเขมร เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในยุทธวิธี นอกจากนั้นยังมีชื่อเสียงในเรื่องวิชาอาคมและไสยศาสตร์ต่างๆ บอสทวัฒน์รู้จักกับผู้ใหญ่ในกองทัพ จึงขอความอนุเคราะห์ให้ผู้พันอาคมมาช่วยปราบผี
ซูซี่ พาท่านผู้พันไปกินก๋วยเตี๋ยว บอสไปด้วยไหมคะ
ไปสิ ใครจะกล้าอยู่คนเดียว บอสทวัฒน์และซูซี่อ้าปากนั่งมองผู้พันอาคมทานก๋วยเตี๋ยว เพราะชามที่แกกำลังทานอยู่นี้คือชามที่20 ผู้พันรับอีกชามไหมครับ
ได้ครับ อีกชามขอเป็นเส้นใหญ่ แล้วเนื้อหมู ขอลวกแบบสุกๆด้วยนะครับ
ทุกคนกลับมาที่สำนักงาน ผู้พันอาคมขอให้บอสทวัฒน์กับซูซี่พาไปห้องที่เกิดเหตุ ทั้งสองทำได้เพียงส่งผู้พันที่หน้าลิฟต์ ขณะที่รอลิฟต์ผู้พันหันหน้ามามองซูซี่แล้วจ้องหน้า ซูซี่อายจนหน้าแดง
หนูรู้ว่าหนูสวย แต่มันใช่เวลาหรือคะผู้พัน
ผู้พันไม่พูดอะไร แต่กลับใช้มือแหวกเส้นผมกลางศีรษะออก แล้วดึงผมเส้นหนึ่งของเธอออกมา มาดามซูซี่โวยวาย
ก็หนูเป็นนางงาม หนูมีตำแหน่ง ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
นี่คือขนโกลิ ผลนี้จะเกิดกับผู้ที่วิญญาณหมายปอง
คุณลุงอยากได้อ่างหนูก็บอกมาเถอะ ขนเขินอะไร ผมหนูเสียทรงหมด
มาดามซูซี่เดินผละออกไปลิฟต์มาพอดี ผู้พันขึ้นลิฟต์ไปเพียงคนเดียว พอถึงชั้น5เขาก็เดินไปที่ห้องเกิดเหตุตามคำบอกของบอสทวัฒน์ที่ห้องเกิดเหตุผู้พันใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางแตะที่หน้าผากของตนเอง
นารายณ์เปิดทองจิตประภัสสรเปิดเนตร
ผู้พันใช้วิชาเปิดเนตรแล้วมองไปรอบๆแม้จะผ่านไปหลายวันแต่ยังปรากฏวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งสามวนเวียนอยู่ ผู้พันอาคมพนมมือหลับตา
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เขาสวดคาถามหาจักรพรรดิเพื่อส่งวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายทั้งสาม
ขอให้สู่สุคติ โลกนี้ไม่ใช่ที่ของท่านแล้ว แต่ก่อนไป ให้บอกเราด้วย สิ่งใดที่สังหารพวกท่าน
ญาณตนหนึ่งตอบมาอย่างแผ่วเบา
มันไม่ได้อยู่ในห้องนี้ แต่มันอยู่ในอาคารนี้ เฮ้ย แย่แล้ว
พูดเสร็จผู้พันวิ่งออกจากห้องไปที่ลิฟต์เขาดูเร่งรีบเหงื่อเม็ดเล็กๆซึมออกมาจากหน้าผาก พอลิฟต์มาถึงเขารีบลงไปที่ชั้นหนึ่ง
มาดามซูซี่อยู่ไหน
ไปเข้าห้องน้ำครับ แต่เฮ้ยผู้พันเข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้ครับ
ผู้พันไม่ฟังเสียงแต่วิ่งเข้าห้องน้ำหญิง บอสทวัฒน์วิ่งตาม บอสทวัฒน์ตกใจเพราะซูซี่เป็นนางงามของเขา เขาจะให้ผู้ชายวิ่งไปหาในห้องน้ำไม่ได้ พอไปถึงห้องน้ำสิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขาปรี๊ดแตกซูซี่นอนไร้สติอยู่ที่พื้นห้องน้ำเหนือตัวเธอมีร่างผู้หญิงตัวเน่าเฟะบอสทวัฒน์จำได้ดี
เฮ้ย
เพราะมันคือร่างเดียวกันกับที่เขาเจอเมื่อ3 วันก่อน
นารายณ์เปิดทางอัญเชิญเทพศาสตราสมิงไพรทำลายล้างอสูรกาย
ผู้พันอาคมล้วงวัตถุสีดำคล้ายๆกรงเล็บสัตว์ออกมาจากกระเป๋า แล้ววิ่งเข้าไปใช้กรงเล็บนั้นกรีดบริเวณแขนอันเน่าเฟะของผีร้าย ไม่น่าเชื่อว่ากรงเล็บอันเล็กๆสามารถตัดแขนของผีร้ายให้ขาดได้ ผีร้ายกรีดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด มันกลายเป็นกลุ่มควันหายไป เหลือไว้เพียงแขนอันเน่าเฟะ ที่ค่อยๆแห้งเข้าจนกลายเป็นเนื้อสีดำติดกระดูก บอสทวัฒน์ไปพยุงซูซี่ลุกขึ้น ตอนนี้เธอได้สติแล้ว เธอมองมาที่ผู้พันอาคมด้วยสายตาชื่นชม
ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ และขออภัยด้วยที่เข้าใจผิดค่ะ
พูดเสร็จเธอมาเกาะแขนของผู้พัน ผู้พันรู้สึกแปลกๆเลยขออนุญาตดึงแขนออก ทันใดนั้น เขาก็ล้มลง
ผู้พันเป็นอะไรครับ
ผู้พันเป็นอะไรคะ
ผู้พันล้วงไปที่กระเป๋า หยิบเอาลูกอมยี่ห้อหนึ่งออกมา เขาฉีกซองของลูกอม แล้วเอาเข้าปากเคี้ยวอย่างรวดเร็ว สักพักสีหน้าเขาก็ดีขึ้น
ขอโทษที่ทำให้ตกใจ วันนี้ผมวิ่งมากไปหน่อย น้ำตาลลดเลยหน้ามืด ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ผู้พันอาคมเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุธยุทธวิธีของกองทัพ เป็นหมอผีผู้เรืองเวท และเป็นโรคเบาหวาน เวลา4 ทุ่ม ณ ห้องโถงชั้น 5 สำนักงานกองประกวด ผู้พันอาคม บอสทวัฒน์และมาดามซูซี่ อยู่ในวงล้อมสายสิญจน์ ตรงกลางคือท่อนแขนของผีร้ายที่ได้มาตั้งแต่ตอนกลางวัน
แขนนี้เป็นแขนของสางมนทิราช อสุรกายที่มีที่มามาจากคนที่ฆ่าตัวตาย เพราะการรันทดหดหู่ของจิต จากการถูกเหยียดหยามด้อยค่า เป็นอสุรกายที่มีความแค้นรุนแรง มันจะตามไล่ล่า คนที่มันเกลียด อิจฉา ริษยา คุณสองคนบอกผมได้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้น เพราะสางมนทิราช มันไม่ตามล่า คนที่มันไม่เกลียดแค้นอย่างแน่นอน
บอสทวัฒน์และมาดามซูซี่ทำหน้าเลิกลัก ทั้งสองมองหน้ากันแล้วพยักหน้า แล้วบอสทวัฒน์ก็เริ่มต้นเล่าเรื่อง เมื่อ3 ปีที่แล้ว ในปีที่มาดามซูซี่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Miss So Cute Thailand ระหว่างการเก็บตัวนางงาม ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทางกองประกวดต้องแก้ปัญหาและปิดข่าว คือมีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งพยายามจะไปแจ้งความว่าถูกเจ้าหน้าที่ผู้ชายในกองประกวดจำนวน3 คนข่มขืนและถ่ายคลิป ทางกองประกวดเลยแก้ปัญหา โดยให้ผู้ประกวดคนนั้นออกจากกองประกวด แล้วให้ค่าชดเชยเป็นเงินจำนวนหนึ่ง เธอหวังจะประกวดต่อ โดยบอกว่าเธอไม่ผิด แต่ทางกองประกวดกลัวมีปัญหา จึงตัดสิทธิ์ของเธอไปตลอดชีวิต ภายหลังได้ข่าวว่าคลิปเหล่านั้นหลุดออกมา เธอรับไม่ได้เลยฆ่าตัวตาย
น่าสงสารจริงๆแม่หนูเอ้ย แต่การมาล้างแค้นเช่นนี้ มันก็จะกลายเป็นกงกรรมกงเกวียน ไม่มีที่สิ้นสุด
ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าเดินมาจากทางด้านหลัง ปรากฏเป็นร่างหญิงสาวรูปร่างหน้าตาดีสวยงามคนหนึ่ง เดินมายังวงล้อมสายสิญจน์
อ้าวพี่พิงฟ้ามาทำอะไรเนี่ยเร็วๆเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยเจ้าสางนั่นเดี๋ยวมันก็หักคอเอาหรอก
พูดเสร็จมาดามซูซี่ก็ยื่นมือออกนอกวงล้อมสายสิญจน์เพื่อดึงมือหญิงสาวให้รีบเข้ามา
อย่าออกนอกสายสิญจน์
ไม่ทันการเสียแล้ว ร่างของพิงฟ้าขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นอสุรกายสางมนทิลาศผู้น่าเกลียด มันดึงมาดามซูซี่ออกจากวงสายสิญจน์ไป
พวกเจ้าทำลายชีวิตข้า
พันร่ายคาถากักเจตพูดพร้อมล้วงขวดเครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่งออกมาจากกระเป๋า
นารายณ์เปิดทางมหาวิเวทะขอตึงพูดร้ายด้วยนโมพุทธายะ ขอปัดเป่าด้วยมะอาอุและกำราบด้วยพุทธโมนะ
ร่ายคาถาเสร็จ ผู้พันก็ล้วงเอากรงเล็บสีดำที่ใช้ตัดแขนผีร้ายเมื่อตอนกลางวันออกมา เขากระโจนเข้าไปหาสางมนทิลาศแล้วปักกรงเล็บนั้นที่หน้าผากของมัน
นารายณ์เปิดทางอัญเชิญเทพศาสตราสมิงไพรทำลายล้างอสุรกาย
ร้ายกรีดร้องลั่น แล้วกลายเป็นของเหลวสีครีมส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง มันถูกดูดเข้าไปในขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่ผู้พันอาคมเปิดฝาทิ้งไว้ ผู้พันอาคมนำเอาฝามาหมุนปิดใช้ปากกาเคมีเขียนยำกำกับทั่วขวดแล้วยัดใส่กระเป๋า
ผมเอาเขาไปอยู่ด้วย จะค่อยๆอบรมเขา ให้เขาสร้างผลบุญ จะได้มีโอกาสไปผุดไปเกิด
พูดเสร็จผู้พันอาคมล้วงเครื่องดื่มชูกำลังออกมาอีกขวด
อ้าวยังมีอีกตัวเหรอครับผู้พัน
โอ้โห ไม่หมดแล้วครับขวดนี้ผมเอามาดื่มเพราะตอนนี้น้ำตาลในเลือดต่ำ
ผู้พันอาคมเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุธยุทธวิธีของกองทัพเป็นหมอผีผู้เรืองเวทและเป็นโรคเบาหวาน
ยามรัตติกาลพร่างพรายเดือนดับ เสียงลมขับภัยครางพลางสถาน เงาเงียบหนึ่งเคลื่อนคล้อย จากหลังม่าน คือวิญญาณผู้ลาร้างอย่างไม่ลา เคยเป็นหญิงดรุณีสีสะอาด ถูกถ้อยหยาบประหลาดบันอุลาหา คนดูแคลนทิ่มแทงด้วยวาจา ใจระอาเกินจะยั้งพลันดับลง มนทิลา มนลาพลันผูกไว้ สางมนไทยผู้เศร้า เงาจำนง มิได้หลับมิได้ตื่นมิได้ปลง เฝ้าพะวง อยู่กับเสียง ไม่มีใครฟัง หากแม้นยินเสียงร่ำในยามค่ำ อย่าเพลินพร่ำเดินย่ำด้วยใจหวัง เพราะนั่นคือบทพิสัย ในรอยชัง แห่งสางมนทิราช ผู้อาวรณ์